คนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนดังต่อไปนี้นะ 1 2 3 5 7 8 และ 9 คนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนดังต่อไปนี้ 1 2 3 5 7 8 และ 9 และคนที่ เกิดในวันที่ 1 2 3 5 7 8 9 11 12 13 15 17 18 19 21 22 23 25 27 28 29 และ 31 เลขบัตรประจำตัวประชาชนตามที่กล่าวมาและเลขวันเกิดตามที่กล่าวมาข้างต้นต้องบอกเลยนะ23 เมษายนดาวอังคารย้ายราศีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเวลา 17:10 น.เป็นต้นไปดวงชะตาใหญ่ดวงชะตาดีดวงชะตาโดดเด่นมีโอกาสว่าจะได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารนะ ดวงชะตาโดดเด่นมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าได้เป็นผู้บริหารได้เติบโตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหางานอยู่ก็อาจจะได้งานที่เติบโตมากยิ่งขึ้นยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นมีโอกาสบรรจุมีโอกาสสอบติดข้าราชการงานประจำนะมีโอกาสที่งานจะเป็นหลักเป็นฐานมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ต้องบอกเลยดวงชะตาลิขิตมีโอกาสมีคู่ที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคง คู่อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบคู่มีความมั่นคงในชีวิตคู่เป็นคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงที่จะส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาชีวิตของคุณให้มีหลักมีฐานมีความมั่นคงมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าควบคู่ไปด้วยกันด้วย ดวงชะตาดีมีโอกาสเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีและมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ในดวงชะตานั่นเอง ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ